เฮ้ยมีไข่ด้วยเหรอ
นี่มา สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมามามากินข้าวกันวันนี้ไปได้ปูมาเนี่ยเห็นปะวันนี้เข้าในเมือง แต่ว่าปูนี่ <coughs> พี่คนไทยเราหายมาแล้วก็ไปได้ผักมาตะกร้าเบลเลอร์เลยค่ะนี่ผักกินเมี่ยงปลาสลิดนี้มากินข้าวกันแซ่บๆมาเนี่ยเมี่ยงปลาไข่จัดมาดูปูขนมปัง เห็นก็ว่าแพงแพงมาสันเด้แม่ก็น้องอยากกินก็เลย ลองเออกมา <coughs> สีขาวเอามาไว้สำหรับทิ้ง นั่นแหละเออ มันเบาๆนะมาดูว่า อันนี้มันจะมีไข่ไหมเขาแรงค่ะ ข้างนอกฝนตก ตกคักตกแน่ อันนี้ไม่เต็มกระดองเท่าไหร่เนี่ย
ไข่ไม่เต็มอะ
มันเบาๆ
เอาทิชชู่มาทำอะไร
มาวางไว้เช็ดมือไง
อ๋อ
อุ้ยพี่น้องมึงเถอะอ้าวขวดกี่เอาเด้อ
ตัวเดียวไปก่อน
แกะไปโลดอันนี้ตัวหนักหน่อย
ไหนไข่อีกนะ
มีไหมนี่ยังเย็นอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเกอย่างนี้
ทิ้งรวมกันได้ไหม
เอาเดี๋ยวใส่อีกมันน่ะ
ไม่มีไข่แจ๊ะ
มันมากเลย
นี่หรอใช่ไหมใช่ไหมนี่
นั่นแหละ
ไม่ใช่ขี้มัน
เอาไอ้ที่หนีบปูไปไหนวะนี่ไง
เฮ้ยขนมจีนไปไหนวะ
นี่ไงขนมจีนผักอยู่ไกล <laughs> พี่น้องก็โทษขออภัยยืนพักอยู่ไกลพูดปลาสุกไหม ขนมจีน Vill du pröva? นี่น้ำจิ้ม พี่น้อง มาแขวนยะ
อะไร เหลือกูนิดเดียว ก้างมันเลยนิดเดียว
มันยังใหญ่ได้อีก กินผักแบบนี้แล้วโคตรสะใจเลย แม่เอาถ้วยหน่อยปะ เอาถ้วยเล็กไหม
ไม่เอา
แซลมอนรมควัน
นี่เนื้อมันใช่ไหม ช่วงตัวมัน ร้อนอยู่นะ ไข่หมดแล้วเหรอ ไข่ปลา ไม่เอาไข่ปลามา ไข่ปลาที่ได้มา
ไว้ต้มยำ
ถ้วยน้อยมาเถอะ
เออ
ชัวร์ ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
จ้าพี่น้อง โอ้ ต้องได้ยื้อเอาพี่น้องค่ะ
ปูมันไม่มีไข่ กินยังไงเนี่ย
นั่นแหละ กินแบบนั้นแหละ
อ๋อ ใช่ไหม
อร่อย อร่อย ขอเต้นสักหน่อย สะใจมากเลย
มันจะปูกินยังไงอ่ะอย่างเงี้ย
อืม ใบชะพูกินเมี่ยงอร่อยกว่า หอมหอม
มันจะไม่ตัดกับผักอันเนี้ย
ไม่
หางมันไปไหนหมดวะ
หางมันนู่นหางมันอยู่ในหม้อก็มีสองตัวเออสองชิ้น
เนี่ย ดีกว่าไปทอด กินอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ทอดแล้วเนื้อไม่แข็ง
ส้มตำพี่น้อง อืม ของแม่ใหญ่พวกนี้เดี๋ยวเรากินอันกินซุปจ้ะ เนี่ยเนื้อเยอะ เอาผักเอาตรงไหนอยดิ ไข่เต็มท้องเลย
ครับ
เนี่ยมันมาทั้งนั้นเลยนะ
ช้อนมันก็ไม่ได้
<coughs> ดีไปค้นหาปลาซาบะเจออยู่ในตู้ฟรีซ เหลือตัวใหญ่อยู่สองตัว เลยเหมาะเจาะเลยกินเมี่ยง
น้ำจิ้มเผ็ดมาก
จิ้มถั่วไง
นั่นแหละเหมือนกัน
Spiser salat ikke tjukk.
Du, jeg vil ikke spise mye salat.
<laughs>
Spiser du så fort at du har ikke tid til å sitte?
ไหน
อะไรกันเนี่ยหัวเราะกัน
พ่อใหญ่บอกว่า เธอกินยุ่งมากจนไม่มีเวลานั่งเลยใช่ไหม ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่หัวเราะอีนางพี่น้อง บอกว่า เธอกินยุ่งมากจนไม่มีเวลานั่ง ว่าซั่นเด้อ จะไม่ลองชิมดู อร่อย หยิบไปวางบนในถ้วยเลย
ไปเอาตรงนู้น
อันนี้เขาเรียกอะไรนมมันเหรอ
ปอดไหม
เนี่ย
ปอดหรือนมไม่รู้
บางคนก็เรียกนมปู
อืม นมหลานอะ
กินตรงเนี้ยนะโคตรระวังเลยนะเนี่ยติดฟัน ยากจัง เนื้อมันอยู่ตรงนี้ เออ กินยากปานนี้ก็ยังจะเสียบเนาะ
มันจะมีไข่ทั้งเทิงเนาะ
อันนี้มันไม่เต็มนะ
มันกินได้ไหมไม่ได้ฮะ
นั่งก่อน อันนั้นมันคือสาหร่ายทะเลจริงๆใช่ไหม
มันคือ
หรือว่าเขาทำเอา
สาหร่ายวากาเมะแล้วเขาก็ไปหั่นมายำ
มันสักหน่อยดิ
อยากลองกินกล้ามมันอ่ะทำยังไงอ่ะ ทำยังไง นี่เหรอ
สีแดง
เดี๋ยวนะ
ๆอืม
ไม่มีแรง เดี๋ยวนะ
ไหนมานี่ทำให้
โอ้ไอคอนเลย
นะ
Må ta bort på fjøla nå. Ja.
อืม
Må låne litt. Jeg viser deg hvor du skal gjøre.
รู้เดี๋ยวได้ค่ะ
Å,
ได้ค่ะ
Du må ta litt sånn.
เอาส้อมจิ้มเอา
นี่กลางนี่ นะ
อืม
นี่ นี่ อันนี้ดิ
อร่อยไหม เนื้อหวานไหม
เนื้อเด้งดิ หวาน
มันจะมีเฉพาะขา ไอเนี่ยมันอะขายเป็นกิโล
เขาเรียกกรรเชียงนะ
ฮะ
เรียกขายว่าเขาแกะไว้อะนะ
ถ้าไม่แก่ก็ เออ เนื้อตรงนี้มันก็เยอะนะ แต่มันกินยาก มันดีมากเลย
บีบได้ไหม บีบครึ่ง เนื้อมันเยอะป่ะ
อืม แต่ต้องกินระวังเนี่ย เนื้อหวานมากเลย
เอาไว้นั่นมาดิ
หืม
ที่นี่
แก๊ส <laughs> ตรงนี้แกะง่ายเนื้อมันเยอะ